สนับสนุนโดย ปูนจิงโจ้ 2 in 1 แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง สบู่สกินเดียว อาบสะอาดสดชื่น ช่วยลดกลิ่นมั่นใจเรื่องผิว
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ 5:31 นาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมด ข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ แม่สอดระทึกบ้านคนไทยโดนหางเลขระเบิดหลังพม่าโจมตี KK Park แรงอัดมหาศาลทำเพดานบ้านพังทั้งแถบโคมไฟดาวไลท์ร่วงกระจายทั่วพื้นชาวบ้านร้องเพิ่งสร้างเสร็จได้ปีเดียวเจ้าของผวาเสียงระเบิดดังทุกวันวันละหลายลูกเศษหินเศษเหล็กปลิวข้ามแม่น้ำเมยกระแทกหลังคาผนังบ้านนับ10หลังเสียหายชาวบ้านเผยอยู่ไม่เป็นสุขนอนไม่หลับวอนเจ้าหน้าที่ไทยเจรจาเมียนมาขอให้หยุดใช้ระเบิดทำลายอาคารเสนอเปลี่ยนมาใช้เครื่องจักรกลแทนหวั่นเหตุซ้ำทำบ้านพังยกหมู่บ้าน ด้านนายอำเภอแม่สอดส่งทีมลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีปลัดอำเภอส่งเจ้าหน้าที่สำรวจความเสียหายกองกำลังนเรศวรตรึงกำลังแนวชายแดนเข้มเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ชาวแม่กุใหม่ท่าซุงวอนรัฐบาลเร่งคุยทหารเมียนมาหยุดระเบิดทำลายใกล้ชายแดน
นครบาลปสผนึกกำลังทลายปาร์ตี้ชายรักชาย LGBTQ+ มั่วสุมเสพยา 29 รายกลางสุขุมวิท 13 พบสภาพสุดอื้อฉาว ยาเสพติดไวอากราถุงยาง เจลเกลื่อนห้อง พร้อมจับกุม 4 ราย มีของกลางเป็นยาไอซ์ ยาบ้า ยาอี เคตามีนและยาป๊อปเปอร์กว่า 30 ขวด เปิดปฏิบัติการลับใช้สายลับหุ่นล่ำแฝงตัวสืบเบาะแสก่อนจับกุมคาหนังคาเขา กลุ่มผู้ต้องหาเป็นขาประจำเคยถูกจับปาร์ตี้เสพยาเมื่อปี 67 ในพื้นที่ทองหล่อผบ.ตร.กิตรัตน์พันเพชรลั่นใช้มาตรการเด็ดขาดปราบแหล่งมั่วสุมยาในเมืองกำชับสแกนเข้มสถานบันเทิงและโรงแรมทุกแห่งพบของกลางอื้อยาอีน้ำสารระเหยเข็มฉีดยาอุปกรณ์เสพครบวงจรตรวจปัสสาวะพบสารเสพติด 4 รายดำเนินคดีตามกฎหมายอีก 25 รายทำประวัติขยายผลโยงขบวนการจัดปาร์ตี้เสพยาหาต้นทางยาและผู้จัดเบื้องหลังตัวจริง
สลดกลางกระถิน รถเก๋งวัยยาวัจกรวัย 64 ถอยหลังพุ่งชนเด็กเก็บเหรียญโปรยทาน ดับ 1 เจ็บ 1 เหตุเกิดในวัดบ้านโศกนกเต็นขอนแก่น กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีชีวิต รถถอยแรงลากร่างเด็กหญิงวัย 5 ปี ติดใต้ท้องรถเสียชีวิตคาที่ อีกรายเด็กชายวัย 6 ปี ถูกชนกระเด็นบาดเจ็บ ชาวบ้านแตกตื่นร้องระงม วิ่งเข้าช่วยกันชุลมุน คนขับเป็นไวยาวัจกรของวัด เผยตั้งใจขยับรถหลบทางขบวน แต่เครื่องยนต์เร่งเองควบคุมไม่ทัน รถพุ่งถอยไปชนต้นไม้ใหญ่จึงหยุดนิ่ง พลเมืองดีรีบอุ้มร่างเด็กหญิงออกจากตัวรถ ครอบครัวเผย เด็กตั้งใจรออยู่ที่บ้าน แต่เปลี่ยนใจมาที่วัดเก็บเหรียญโปรยทานก่อนเกิดเหตุสลด ด้านตำรวจสภ.พลตั้งข้อหาขับรถโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
น้ำป่าหลากกลางดึกเถินลำปางจม 5 หมู่บ้านชาวบ้านกว่า 200 ครัวเรือนได้รับผลกระทบลำห้วยแม่แสลมบ่อควายเอ่อท่วมบ้านระดับน้ำสูงถึง 70 เซนติเมตรปริมาณฝนสะสมพุ่ง 217.5 มิลลิเมตรฝนถล่มตั้งแต่ 3 ทุ่มยันเช้าพระกู้ภัยเทศบาลเร่งช่วยเหลือชาวบ้านขนของหนีน้ำกันจ้าละวันเศษไม้กองขวางสะพานน้ำระบายช้าต้องใช้แบ็คโฮเร่งเปิดทางน้ำข้าวเปลือกชาวบ้านถูกน้ำป่าซัดหายกลางทุ่งนาเสียหายนับไม่ถ้วน ส่วนที่เชียงใหม่อ่วมไม่แพ้กันน้ำป่าไหลหลากแม่ริมอุทยานปิดน้ำตกแม่สาชั่วคราวน้ำป่าหลากจากดอยสุเทพปุยเพิ่มระดับน้ำแม่สาสูงอันตรายอำเภอกัลยาณิวัฒนาเสมิงน้ำขาดล้นตลิ่งเข้าท่วมหน้าที่ทำการอุทยานขุนขานมวลน้ำทะลักลงหางดงสันป่าตองเตือนประชาชนลุ่มน้ำเฝ้าระวังหวั่นฝนตกซ้ำคืนนี้
พลอากาศเอกมณฑลสัชชุกรเรียกหมิวเมวิลร่วมหาทางออกที่บ้านทองหยอดมอบเงินชดเชยเบี้ยเลี้ยงคืนหลังข่าวเช้าสะเทือนวงการลูกขนไก่ไทยย้ำสมาคมไม่ได้หักเงินเองเงินมาจากกกท.ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดยืนยันข่าวโกงเงินนักกีฬาเป็นเท็จทำเสียชื่อเสียงสมาคมกระทบขวัญนักกีฬาขอโอกาสชี้แจงความจริงไม่ใช่การแก้ตัวหรือเอาเงินมาคืนเพราะโดนจับได้ชี้สมาคมไม่มีสิทธิ์หักเบี้ยเลี้ยงเป็นเพียงตัวกลางจ่ายตามระบบของกกท.พร้อมน้อมรับคำวิจารณ์และจะปรับปรุงการสื่อสารกับนักกีฬาให้ดีขึ้นขอให้ทุกฝ่ายเชื่อมั่นในความโปร่งใสและความตั้งใจของสมาคม ด้านหมิวพรปวีเผยยังไม่สบายใจขอให้เปลี่ยนผู้จัดการทีมซีเกมระบุฝ่ายพัฒนานักกีฬาเป็นต้นเหตุทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งทั้งหมดก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยประกาศถอนตัวจากทีมซีเกมเพราะเสียความรู้สึกแต่ภายหลังกลับมารับใช้ทีมชาติอีกครั้งหลังเข้าพบร้อยเอกธรรมนัส
คนละครึ่ง plus ชุบชีวิตเศรษฐกิจไทย 4 วันเงินสะพัดกว่า 8,700 ล้านบาท คนใช้สิทธิ์กว่า 15 ล้านราย เศรษฐกิจฐานรากคึกคักทั่วประเทศ กระทรวงการคลังเผย รัฐร่วมจ่าย 4,321 ล้าน ประชาชนจ่าย 4,426 ล้าน ขอร้านค้าผู้ประกอบการทำตามเงื่อนไข ห้ามสแกนข้ามจุดขายหรือแลกเงินสด พบร้านค้าโกงแล้ว 55 แห่ง ถูกระงับสิทธิ์เรียกเงินคืนเต็มจำนวน ย้ำโครงการมีเป้าหมาย ช่วยผู้ค้ารายเล็กและบรรเทาภาระค่าครองชีพ เตือนห้ามขายสินค้าต้องห้าม เช่นหวยเหล้าบุหรี่ หรือบัตรเงินสด ฝ่าฝืนกฎหมายปรับสูงสุด 140,000 บาท จำคุก 7 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนวันนี้เปิดให้ร้านอาหารผูกแพลตฟอร์ม Delivery ผ่านแอปถุงเงิน เริ่มใช้งานจริง 7 พฤศจิกายน เวลา 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มของทุกวัน ย้ำร้านค้าเลือกผูกได้เพียงแพลตฟอร์มเดียวเท่านั้น
มิสยูนิเวิร์สกัมพูชาหลานมาลีถึงไทยเรียบร้อยเข้ากองประกวด Miss Universe 2025 หลังลงเครื่องที่สุวรรณภูมิท่ามกลางการต้อนรับเรียบร้อยก่อนขึ้นรถบัสไปยังโรงแรมที่พักอย่างเป็นระเบียบ กองประกวดไลฟ์บรรยากาศวันแรกขณะที่สาวงามจากทั่วโลกทยอยเช็คอินเตรียมลงทะเบียนและ fitting บรรยากาศโดยรอบสงบแต่มีแฟนคลับออกมาต้อนรับแน่นหน้าโรงแรมฝ่ายสื่อจับตาความขัดแย้งข้ามพรมแดนหลังไทยเป็นเจ้าภาพจัดงานใหญ่ประเด็นการเมืองระหว่างสองชาติยังคุกรุ่นกองประกวดยืนยันการดูแลความปลอดภัยและความเป็นกลางเตรียมมาตรการคุมเข้มเหตุการณ์ชุมนุมหรือการประท้วงส่วนตัวแทนไทยวีนาประวีนาสิงห์พร้อมลงสนามสื่อชี้เป็นโอกาสโชว์ความเป็นเจ้าภาพท่ามกลางความอ่อนไหวทางภูมิรัฐศาสตร์
ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะ ความเคลื่อนไหวของพรรคภูมิใจไทยยังแรงต่อเนื่องค่ะ เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้เดินทางไปเปิดตัวตระกูลโลสถาพรพิพิธ บ้านใหญ่จังหวัดตรังเข้าสังกัดพรรคภูมิใจไทยค่ะ เมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ไปพร้อมกับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกและรัฐมนตรีคมนาคม แกนนำภาคใต้ของพรรคภูมิใจไทย ได้เดินทางไปที่บ้านโลสถาพรพิพิธจังหวัดตรังนะคะเพื่อไปเปิดตัวตระกูลโลสถาพรพิพิธที่เดิมอยู่พรรคประชาธิปัตย์มาเข้าร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยค่ะโดยมีคุณสมชายโลสถาพรพิพิธอดีตสสตรังบิดาของคุณสุณัชชาโลสถาพรพิพิธสสพรรคประชาธิปัตย์เขต3จังหวัดตรังรวมถึงนายบุญเล้งโลสถาพรพิพิธนายกอบจ.ตรังสมาชิกสภาอบจ.ตรังผู้นำท้องถิ่นและผู้สนับสนุนให้การต้อนรับนะคะ โดยนายกอนุทินได้กล่าวว่าภาคใต้เป็นพื้นที่ที่ตนให้ความสำคัญอย่างมากและไม่เคยคาดคิดว่าพรรคภูมิใจไทยจะมีฐานเข้มแข็งในพื้นที่ที่นี่จนกระทั่งการเลือกตั้งเมื่อปี 66 พรรคสามารถส่งสสเข้ามาได้และตั้งเป้าหมายในการเลือกตั้งปีหน้าจะได้สสภาคใต้เพิ่มและหวังว่าจะมาแจ้งเกิดที่จังหวัดตรังซึ่งครั้งนี้ได้บ้านโลสถาพรพิพิธและบ้านสุรบาลมาร่วมงานจากนั้นคุณอนุทินก็ได้สวมเสื้อแจ็คเก็ตพรรคภูมิใจไทยให้กับคุณสมชายและประกาศว่าเป็นสมาชิกใหม่ของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็สัพยอกนะคะว่าปกติต้องไปที่พรรคแต่ว่าวันนี้หัวหน้าพรรคมาเองแล้วก็มีการพูดภาษาใต้นิดหน่อยด้วยค่ะ
นะครับตั้งแต่สนามบินมาท่านก็บอกขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยนายกผมบอกกอดได้ท่านขอกอดผมขอกาก็แล้วกันนะครับ อยากจะมาแจ้งเกิดที่นี่บ้าง นะครับก็คิดว่าเที่ยวนี้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายคงจะให้พรรคภูมิใจไทยแจ้งเกิดที่ตรังนะครับ นำโดยโกหนอนี่สมาชิกใหม่พรรคภูมิใจไทยครับนี่ แรกเราทำครับนะครับ เรื่องให้ร้อยนะครับครับ
นอกจากนี้ค่ะในงานนี้ก็ยังเป็นการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครทั้ง4เขตของจังหวัดตรังนะคะแต่ว่านายกอนุทินได้สวมเสื้อให้เพียง2คนก็คือคุณเอกพลณพัทลุงและคุณพิชัยเจริญสิริสุทธรส่วนอีก2คนก็คือคุณทวีสุรบาลซึ่งปัจจุบันเป็นสสตรังจังหวัดพรรคพลังประชารัฐและคุณสุณัชชาโลสถาพรพิพิธปัจจุบันเป็นสสตรังพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมงานด้วยแต่ไม่ได้สวมเสื้อให้นะคะเนื่องจากว่ายังสังกัดพรรคเดิมอยู่ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับไปดูผลสำรวจกันหน่อยนะครับจากทางนิดาโพลไปสำรวจที่ภาคอีสานครับปรากฏว่าผลคะแนนนะฮะของทางพรรคเนี่ยถ้าเกิดมาอันดับหนึ่งตอนนี้คือพรรคประชาชนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบุคคลสนับสนุนให้เป็นนายกวันนี้เนี่ยคนที่มาแซงคุณเท้งก็คือคุณอนุทินนะครับดูกันหน่อยนะครับศูนย์สำรวจความคิดเห็นสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิดาโพลครับเปิดเผยผลการสำรวจเรื่องของกระแสการเมืองภาคอีสานระหว่างวันที่ 27-30 ตุลาคมที่ผ่านมาจากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปและมีสิทธิ์เลือกตั้งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกระจายทุกระดับการศึกษาอาชีพและก็รายได้นะครับกับ 2 คำถามครับ 1 ก็คือบุคคลที่คนอีสานจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่าอันดับ1เนี่ยยังคงหาคนที่เหมาะสมไม่ได้นะครับ 22.40% แต่ว่าอันดับที่2ครับเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย 19.70% ครับตามมาด้วยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนมาเป็นอันดับที่3 18.55% อันดับที่4ครับคุณชัยเกษมนิติสิริจากพรรคเพื่อไทย 8.8% นะครับและคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ติด5อันดับแรกอยู่ที่ 6.1% ส่วนพรรคการเมืองที่คนอีสานจะสนับสนุนในวันนี้ครับพบว่าอันดับที่1คือพรรคประชาชนได้ไป 26.05% นะครับอันดับที่2ยังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้ 24.65% อันดับที่3พรรคเพื่อไทยครับ 16.85 อันดับที่4ภูมิใจไทย 15.75 และอันดับที่5พรรคประชาธิปัตย์ 5.55% ครับอันนี้เป็นโพลของนิด้าโพลที่ภาคอีสานนะครับ
ค่ะซึ่งจากผลของนิดาโพลนะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณไหมสิริกัญญานะคะก็ขอบคุณคนอีสานนะคะที่สนับสนุนพรรคประชาชนส่วนคะแนนตัวบุคคลที่คุณเท้งเนี่ยถูกนายกอนุทินแซงหน้าขึ้นมาได้แล้วเนี่ยค่ะก็บอกว่าเป็นช่วงที่ยังมีเวลาในการปรับกลยุทธ์ให้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้หลังจากนี้ค่ะโดยคุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนขอบคุณผลโหวตประชาชนชาวอีสานของนิดาโพลนะคะที่สนับสนุนให้คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิแคนดิเดตของพรรคประชาชนเป็นอันดับ3แม้จะตกลงมาเป็นรองคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีที่แซงขึ้นไปเป็นอันดับ2แต่ยังคงเลือกพรรคประชาชนเป็นอันดับ1โดยคุณหมายมองว่ามีหลายเรื่องที่ส่งผลกับการตัดสินใจของประชาชนคงไม่ใช่เพราะพรรคประชาชนไปโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีก็เชื่อว่ายังมีเวลาไปจนถึงการเลือกตั้งให้ปรับกลยุทธ์ในพรรคเพื่อทำให้คุณณัฐพงษ์ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในท้ายที่สุดค่ะ
ขอบคุณคะแนนนะคะที่มีการโหวตกันเข้ามานะคะจากนิด้าโพลนะคะเราก็จะใช้ตรงนี้เป็นกำลังใจแล้วก็ไปปรับปรุงกระบวนการทำงานภายในเพื่อให้โดนใจประชาชนมากยิ่งขึ้นคิดว่าหลายๆเรื่องก็คงจะส่งผลนะคะกับการตัดสินใจของประชาชนผ่านนิด้าโพลนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะระยะเวลาไปจนถึงการเลือกตั้งเนี่ยก็ยังมีระยะเวลาให้เราได้ปรับตัวนะคะได้ปรับกลยุทธ์อะไรต่างๆเพื่อทำให้แคนดิเดตของเรานะคะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในท้ายที่สุดค่ะ
ส่วนการเลือกตั้งที่คาดการณ์ว่าจะมีขึ้นในช่วงต้นปีหน้าค่ะเรื่องนี้คุณสิริกัญญาบอกว่าพรรคประชาชนยังตั้งเป้าตามเดิมก็คือ250เก้าอี้ขึ้นไปและยอมรับว่าสโลแกนมีเราไม่มีเทาจะเป็นแคมเปญเลือกตั้งระยะเริ่มต้นที่อาจมีหลายข้อความเพื่อตอกย้ำว่าเราเอาจริงไม่เพียงแต่มีเราไม่มีเทาแต่ว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่เอาจริงด้วยค่ะ
ครับ มีเรื่องร้อนในโซเชียลอีกแล้วนะครับกลับมาเป็นประเด็นสำหรับ2คนนี้ก็คือคุณไอซ์รักชนกแล้วก็คุณไผ่ลิกนะครับเรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นจากการที่คุณไอซ์รักชนกเนี่ยโพสต์ครับ โพสต์เนี่ยบอกว่า โกงเงินทหารผ่านศึกนะฮะโกงโควต้าหวยคนพิการโกงเงินนักกีฬาโกงเงินเกษตรกรโกงเงินชลประทานโกงชื่อสมาชิกพรรคหลอกคนผ่านสแกมเมอร์ทุกรูปแบบศูนย์รวมอยู่ที่เดียวแต่ใหญ่คับฟ้านายกยังไม่กล้าแตะแล้วฝ่ายค้านทำไรโหแหกกันจะโดนสั่งเก็บกันอยู่แล้วพี่จ๋านี่นะครับโพสต์ลอยๆมาแบบนี้ โดยไม่ระบุถึงใครและพรรคการเมืองไหนนะครับจากนั้นเนี่ยคุณรักชนกก็ยังแสดงความเห็นในโพสต์ของตัวเองนะครับบอกว่าแต่วันหนึ่งในอนาคตอันใกล้นายกเท้งจะฟันไม่ยั้งและฟันไม่เลี้ยงจำไว้แค่ขอโอกาสให้พวกเราสักครั้งพร้อมกับแนบลิงก์ไลฟ์ของตัวเองที่พูดถึงกระบวนการฟอกเงินของสแกมเมอร์นะครับทางคุณไอซ์เนี่ยยังตอบคำถามในคอมเมนต์นะครับซึ่งก็น่าจะมีคนเข้ามาถามว่าที่โพสต์เนี่ยหมายถึงใครโดยคุณไอซ์ระบุว่าหมายถึงใครหมายถึงใครเอางี้ชื่อแรกหลับตานึกแล้วเด้งขึ้นมาในใจพี่ชื่อนั่นแหละแต่อย่าพูดดังจะถูกฟ้องประเทศนี้ยังไม่ปกป้องประชาชนจากการฟ้องปิดปาก ซึ่งต่อมาครับทางคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคกล้าธรรมก็ได้โพสต์ Facebook นะครับแต่ก็ไม่ได้ระบุถึงใครบอกว่าคนบางคนเน้นพูดเน้นกล่าวหาหลักฐานอยู่ไหนไม่เคยมีเพ้อเจ้อพอไม่มีอะไรจะพูดแค่เป็นฝ่ายตรวจสอบไม่ได้แบกนะแล้วก็วงเล็บนะฮะแต่น่าจะเป็นการโพสต์นะฮะว่าน่าจะโพสต์ตอบคุณไอซ์นะครับจากนั้นคุณไผ่ก็โพสต์ความเห็นเพิ่มเติมในโพสต์ของตัวเองนะครับบอกว่าผลงานไม่มีเน้นโต้วาที ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้คุณไอซ์รักชนกเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของคุณไผ่นะครับบอกว่าไผ่ลิกแล้วก็เป็นเครื่องหมายกากบาทแล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งบอกว่าไผ่ร้อนแล้วก็เครื่องหมายถูกต้องแล้วก็อีโมจิรูปขำแบบนี้นะครับคุณไผ่ก็มาตอบนะครับตอบในคอมเมนต์ของคุณรักชนกทันทีบอกว่าไม่นะครับท่านสสผมแค่อยากเห็นหลักฐานของท่านแค่นั้นครับและการตรวจสอบของท่านสสดีครับแต่ก็เสียกำลังใจคนช่วยเหลือที่ไม่ใช่หน่วยงานราชการนะครับคุณท่านนะครับ
อืม
คือเรื่องราวอยู่แค่ตรงนี้อยู่
ค่ะ
ยังไม่ได้ต่อเนื่องตกลงและพูดถึงกันไหมหรือว่ามีประเด็นอะไรนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไว้ตามกันต่อค่ะ
ก็ต้องรอดู ครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกค่ะ
ก็เพราะว่าเธอคือที่ปลอดภัยใกล้ฉัน เธอไม่มีเธอฉันจะอยู่ที่ไหน เธอคือ safe zone ไม่อยาก alone เราก็มาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เพราะว่าเธอคือที่ห่วงใยใกล้ฉัน location ที่ฉันปักหมุดใจเอาไว้ สัญญาเลยว่าจากนี้ไป จะอยู่แต่ในพื้นที่หัวใจของเธอ
ดูทีวีกด 33 ดูออนไลน์ที่3 plus
พบกับกวางใน Open House ที่จะพาทุกคนมาชมอสังหาริมทรัพย์ ทั้งในเรื่องของดีไซน์และการลงทุน ทั้งในบ้านใหม่และบ้านรีโนเวท รวมไปถึงโรงแรมและคาเฟ่ ติดตาม Open House กันบนช่อง 3 plus News และทั้งบน YouTube และ Facebook นะคะ
เราจะสู้ไปด้วยกันนะแม่คำดวง
น้องจะทำให้ดีที่สุดเจ้าค่ะ
มึงสินะ ไอ้คุณเอกอิทธิฤทธิ์ นอกเมืองทุ่งใหญ่พบศพทหารในป่า อาจจะเป็นโจรจะเข้ามาปล้นเมืองทุ่งใหญ่
กระผมยอมตาย แต่ไม่ยอมให้แม่คำดวงเป็นอันตรายแม้แต่ปลายก้อย
ข่อยก็แค่ในหอยตอนควายสิไปคิดอีหยังกับเขาแต่เขาแต่งงานกับแม่อีสุนไปเถอะ
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง
ดีใจจังได้เล่นกับพี่
เมื่อไหร่เข้าฉากกับนุ้ยอะเหนื่อยแน่นอนปกรำต่อยมวยหนึ่งยกอะไรอย่างนี้เลยอะคัดปุ๊บเป็นรอยนิ้วแดง
จะไม่เคยเข้าใจการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเทิดทูนผู้ชายคนหนึ่งได้ขนาดนั้นได้ยังไงอะ
เสน่ห์แรงนะคุณปุ๊ว่ายน้ำทีก็โอ้โหวิ่งทีหนึ่งก็
แต่ถ้าต้องการแบบว่ากรุบกรุบเด็กมหาลัยก็ต้องมาทางเจนนะ
ขายเก่งอันนี้คือบอกใครเขาคะเนี่ย
ละครสนุกแล้วเบอร์กระดูกของนักแสดงอ่ะโอ้โหนี่คือน้ำผึ้งขม2025
เจนสำคัญกับลินมากรู้ไหม ไม่ว่าใครก็แทนที่เจนไม่ได้เจนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ลินมีเลยนะ
เจนไม่ได้อยากเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของลินแล้วล่ะ ไม่ได้อยากเป็นมาตั้งนานแล้ว
พายมีเรื่องอยากจะขอให้ลินช่วยด้วยอ่ะ พายขอจะปฏิเสธได้ไง
ลินโกหกเจนโกหกแบบไม่รู้สึกอะไรเลยแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
รักสุดท้าย My Safe Zone วันศุกร์ 20:30 น.
ดูทีวีกด 33 ดูออนไลน์ที่ 3 plus
ตกหลุมรักเธอหรือเปล่าทำไมเป็นแบบนี้ตกหลุมรักไปหรือเปล่าใจคอมันไม่ดีนี่ฉันรักเธอหรือเปล่าฉันรักเธอหรือเปล่าอยากรู้ ได้แต่หา เติมเธอในใจทุกวันจนเริ่มที เธอรักเขาไปจริง
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ขอแนะนำเพียจือหวังขนาด 6 แคปซูล หาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่ารอบโลกนะคะ ดูประเด็นเศรษฐกิจการลงทุนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม อังถัดหรือว่าองค์การการประชุมสหประชาชาติ ว่าด้วยการค้าและการพัฒนา มีการเปิดเผยรายงานฉบับล่าสุดนะคะ ที่ชื่อว่า Global Investment Trends Monitor ค่ะ ชี้ว่าปริมาณการลงทุนตรงจากต่างประเทศหรือว่า FDI ทั่วโลก ลดลง 3% ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะ นับเป็นการลดลงต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 2 แล้วค่ะ ก็เป็นผลมาจากความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่ระมัดระวังท่ามกลางความตึงเครียดทางการค้า อัตราดอกเบี้ยที่สูง และความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ โดยมีกระแสเงินทุนไหลเข้าเพิ่มขึ้น 12%ในละตินอเมริกาและแคริบเบียน และเพียง 7%ในประเทศกำลังพัฒนาในเอเชีย ขณะที่แอฟริกามีการลงทุนลดลงอย่างมากนะคะ มากถึง 42% ในขณะเดียวกันค่ะ โครงการ Greenfield ซึ่งเป็นโครงการที่บริษัทต่างๆ เข้าไปสร้างฐานการผลิตใหม่ในต่างประเทศ ก็ลดลง 17% ท่ามกลางความไม่แน่นอนด้านภาษีศุลกากร ซึ่งเป็นผลมาจากการลดลง 29% ของภาคการผลิตที่ต้องใช้ห่วงโซ่อุปทาน อย่างเช่น สิ่งทอ อิเล็กทรอนิกส์ และยานยนต์นะคะ
ครับ ไปดูความเคลื่อนไหวในประเทศอิหร่านนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางประธานาธิบดีออกมาบอกว่าจะสร้างโรงงานนิวเคลียร์ใหม่ขึ้นมานะครับหลังจากก่อนหน้านี้ที่ถูกทรัมป์นะฮะโดยอเมริกาโจมตีไป ทางประธานาธิบดีมาซูดเปเซสเคียนครับของอิหร่านกล่าวกับสื่อในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกว่าเตหะรานนั้นจะสร้างโรงงานนิวเคลียร์ขึ้นใหม่ครับที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นและเสริมว่าประเทศนี้ไม่ได้แสวงหาอาวุธนิวเคลียร์แต่อย่างใด ท่าทีของอิหร่านครั้งนี้ถือว่าเป็นการท้าทายสหรัฐอย่างมากครับหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐได้เตือนว่าเขาจะสั่งโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านอีกครั้งหากเตหะรานพยายามเปิดโรงงานที่สหรัฐทิ้งระเบิดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาขึ้นมาใหม่ เปเซสเคียนนั้นได้แสดงความเห็นระหว่างการเยือนองค์การพลังงานปรมาณูของประเทศนะครับซึ่งเขาได้พบปะกับผู้บริหารระดับสูงและภาคอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ของอิหร่านโดยบอกว่าการทำลายอาคารและโรงงานไม่สร้างปัญหาให้เรา เราจะสร้างโรงงานขึ้นใหม่ด้วยความแข็งแกร่งที่มากขึ้น โดยเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับสหรัฐได้โจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านซึ่งวอชิงตันระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่มุ่งเน้นที่การพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เตหะรานยืนยันว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อพลเรือนเท่านั้นซึ่งผู้นำอิหร่านย้ำว่าทั้งหมดนี้มุ่งหมายเพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชนเพื่อแก้ไขโรคภัยและเพื่อสุขภาพของประชาชนครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐได้เดินทางเยือนกรุงฮานอยของเวียดนามอย่างเป็นทางการนะคะก็คือพีท เฮกเซสค่ะก็ประกาศลั่นนะคะว่าสหรัฐต้องการกระชับความสัมพันธ์ทางทหารกับเวียดนามให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะโดยบอกว่ากองทัพอากาศสหรัฐได้ส่งมอบเครื่องบินฝึก T6 จำนวน 3 ลำเมื่อเร็วๆนี้แล้วก็บอกว่ารัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์สนับสนุนเวียดนามที่เข้มแข็งและเป็นอิสระในฐานะหุ้นส่วนที่ได้รับประโยชน์ร่วมกันดังนั้นเราจึงต้องการขยายความร่วมมือและร่วมกันพัฒนาผลประโยชน์ร่วมกันของเรา ส่วนทางด้านของรัฐมนตรีกลาโหมเวียดนามค่ะฟานวังเซียนก็กล่าวว่าการเยือนเวียดนามของรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐมีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รวมถึงกระชับความสัมพันธ์ด้านกลาโหมทวิภาคีระหว่าง2ประเทศนะคะ ทั้งนี้เวียดนามซึ่งพึ่งพาอาวุธจากรัสเซียเป็นอย่างมากกำลังมองหาการกระจายคลังอาวุธของตัวเองมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วค่ะโดยการเจรจากับสหรัฐก็ได้นำไปสู่การยกเลิกการคว่ำบาตรอาวุธเมื่อปี 59 ได้รับแรงผลักดันมากขึ้นตั้งแต่ช่วงรัฐบาลโจไบเดนนะคะแต่ว่าก็ยังไม่เคยได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับ ส่วนที่เซอร์เบียตอนนี้มีคนนับหมื่นคนที่ออกมาชุมนุมนะครับเพื่อเป็นการประท้วงประธานาธิบดีนะครับเพราะว่าไม่พอใจในเรื่องของการคอร์รัปชันนะครับชาวเซอร์เบียหลายหมื่นคนจากทั่วประเทศรวมตัวกันวันเสาร์ที่ผ่านมาที่เมืองโนวิซาดทางตอนเหนือเพื่อรำลึกถึงเหยื่อเหตุการณ์หลังคาสถานีรถไฟถล่มเมื่อปีก่อนครับซึ่งเป็นการชุมนุมครั้งใหญ่สะท้อนถึงความไม่พอใจจากการปกครองของประธานาธิบดีอเล็กซานดาร์ วูซิสเป็นผู้นำเผด็จการ โดยภาพจากทางอากาศจะเห็นว่าผู้คนมารวมตัวกันเยอะมากนะครับ นี่เป็นการชุมนุมครั้งใหญ่มากที่สุดครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ย้อนกลับไปครับตอนนั้นเนี่ยหลังคาคอนกรีตถล่มที่สถานีรถไฟโนวิซาดเหตุการณ์เกิดขึ้น 1 พฤศจิกายนปีที่แล้วฆ่าชีวิตผู้คนไป 16 รายโศกนาฏกรรมในครั้งนั้นจุดชนวนให้เกิดการประท้วงบนท้องถนนนำโดยกลุ่มเยาวชนและการเคลื่อนไหวทั่วประเทศเพื่อแสดงความไม่พอใจกับปัญหาคอร์รัปชันของรัฐบาลและก็เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองซึ่งส่งผลกระทบต่อการกุมอำนาจของทางประธานาธิบดีวูซิสอย่างรุนแรงนะครับ ผู้ประท้วงเชื่อว่าโครงสร้างคอนกรีตของอาคารสถานีรถไฟที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ที่โนวิซาดพังถล่มทับประชาชนเนื่องจากการทุจริตคอร์รัปชันครับ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแม้วูซิสเนี่ยพยายามปราบปรามผู้ประท้วงอย่างหนักทั้งการควบคุมตัวผู้ประท้วงหลายร้อยคนการใช้แก๊สน้ำตาแต่ปรากฏว่าก็มีผู้ชุมนุมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและวันเสาร์ที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นว่าหลายคนไม่พอใจจริงๆนะครับตอนนี้สถานการณ์ของเซอร์เบียเนี่ยกำลังจะพยายามเข้าร่วมเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปแต่ดูเหมือนว่าอุปสรรคจะมีหลายเรื่องทั้งการเมืองด้วยแล้วก็ความใกล้ชิดกับรัสเซียและก็จีนด้วยครับ
ค่ะ พูดถึงการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่ผ่านมานะคะที่เมืองคยองจูของเกาหลีใต้ค่ะมีช่วงเวลาที่ผู้นำได้มีการพบปะแลกเปลี่ยนการเจรจาแล้วก็แลกเปลี่ยนของขวัญกันด้วยนะคะนี่คือช่วงที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้แลกเปลี่ยนของขวัญกันค่ะหนึ่งในของขวัญที่สีจิ้นผิงเตรียมไว้ให้กับผู้นำเกาหลีใต้ก็คือสมาร์ทโฟนเสี่ยวมี่2เครื่องนะคะซึ่งใช้จอแสดงผลที่ผลิตโดยบริษัทเกาหลีค่ะโดยนายลีได้มองไปที่สมาร์ทโฟนทั้ง2เครื่องแล้วก็ถามติดตลกนะคะว่าระบบรักษาความปลอดภัยในการสื่อสารได้รับการดูแลอย่างดีหรือไม่คำพูดของเขาเรียกเสียงหัวเราะจากผู้เข้าร่วมงานเมื่อได้ยินคำแปลจากล่าม ซึ่งสีจิ้นผิงก็พูดติดตลกค่ะว่าคุณควรที่จะตรวจสอบดูว่ามี backdoor หรือไม่ ซึ่งความเสี่ยงของ backdoor ค่ะหมายถึงวิธีการซ่อนเร้นระบบเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบสิทธิ์หรือว่าการควบคุมความปลอดภัย ก็เลยเป็นช่วงที่ไม่ได้แลกเปลี่ยนแค่ของขวัญแต่ว่าแลกเปลี่ยนมุกตลกกันด้วยนะคะส่วนเกาหลีใต้ค่ะก็มอบกระดานโกะซึ่งเป็นกระดานไม้อย่างดีที่สุดสำหรับเล่นเกมหมากล้อมให้กับสีจิ้นผิงนะคะเพราะว่าสีจิ้นผิงนี่ก็ชื่นชอบเกมกระดานจีนโบราณเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนการประชุมสุดยอดความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปกครั้งต่อไปจีนก็จะเป็นประธานในการประชุมนะคะจะจัดขึ้นที่เมืองเซินเจิ้นค่ะ
ครับ ส่วนเวียดนามนะครับที่เมืองฮอยอันพาไปดูบรรยากาศหลังจากที่น้ำท่วมผ่านไปตอนนี้หลายคนก็เริ่มออกมาทำความสะอาดนะครับฮอยอันเวียดนามก็ได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกเริ่มทำความสะอาดเมืองครั้งใหญ่หลังจากระดับน้ำลดลงหลังฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันนะครับส่งผลให้เกิดน้ำท่วมร้ายแรงแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างในทั่วภาคกลางพอน้ำลดระดับเนี่ยเจ้าของร้านค้าชาวบ้านก็ต้องออกมากวาดโคลนออกจากหน้าร้านซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เรื่องของระบบไฟนะครับกัวตัดครับเป็นเจ้าของร้านอาหารวัย 40 บอกว่าน้ำเนี่ยพัดพาทุกสิ่งไปหมดเลยครับทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากแล้วก็ต้องเผชิญกับน้ำท่วมในครั้งนี้เนี่ยฆ่าชีวิตผู้คนไปนะฮะอย่างน้อย 29 คนสูญหายไป 5 คนเจ้าหน้าที่ก็ยังเตือนบอกว่าฝนเนี่ยยังตกต่อเนื่องอยู่นะครับถึงแม้ว่าน้ำจะลดระดับลงแล้ว
ค่ะไปดูอันดับหนึ่งของโลกเรื่องมลพิษค่ะเมืองลาฮอร์เมืองใหญ่ที่สุดของรัฐปัญจาบในปากีสถานนะคะแล้วก็เป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของปากีสถานด้วยได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองใหญ่ที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกเมื่อวานนี้ตามรายงานของการตรวจสอบของ IQAir ของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะตรวจวัดได้อยู่ที่237นะคะซึ่งสูงกว่าเกณฑ์อากาศดีที่สุดมากถึง187ค่ะแต่ถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะเลวร้ายประชาชนก็ยังมารวมตัวกันเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้ชมการแข่งขันคริกเก็ตนะคะส่วนชาวบ้านส่วนหนึ่งก็เรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการอย่างจริงจังเพราะว่าก็มองว่ามีการดำเนินมาตรการป้องกันหมอกควันที่ไม่เท่าเทียมกันทั่วเมืองนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพของหมอผีวูดูกับประชาชน